พลังเทพนิกะในตำนานมันจะกลับกลายเป็นว่าเป็นพลังที่ทำให้สิ่งมีชีวิตนั้นเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกวันพีซเป็นพลังนะครับที่พลิกโลกได้ทำให้พระเจ้านั้นล่วงลงมาอยู่บนพื้นดินสวัสดีสวีดัสสวัสดีครับนะครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับวันพีซทั้งหลายเลยนะครับถ้าพูดถึงและการพลังผลปีศาจหนึ่งผลในเรื่องวันพีซนะครับเอาเป็นว่าผมแบบประเมินต่ำๆเลยนะติด top สามนะครับพลังผลปีศาจที่ดีที่สุดในโลกวันพีซนั้นผมว่านะครับคนร้อยคนนั้นอาจจะตอบนะครับหรือว่าเลือกนะครับพลังผลปีศาจนิกาของลูฟี่เนี่ยอาจจะเกินนะครับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยซ้ำนะครับเพราะเรานั้นก็ได้เห็นแล้วแหละครับว่าพลังเทพนิกาของลูฟี่นั้นเออมันเป็นพลังนะครับที่มันโหดจริงๆคือจริงๆแล้วหลายคนอาจจะไปมองว่านะครับมันโหดเป็นเพราะว่าลูฟี่นั้นเนี่ยใช้ความสามารถพลังผลปีศาจนี้ให้มันตื่นขึ้นได้พอตื่นเป็นเกียร์ห้าปั๊บนะครับมันก็เทพขึ้นมาในทันทีแต่หากเรานะครับลองย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่พลังผลปีศาจนี้จะตื่นลูฟี่นั้นได้ใช้ความสามารถพลังผลปีศาจนี้นะครับมันโหดมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วเพียงแค่ว่าในตอนนั้นเราไม่รู้นะครับว่ามันเป็นพลังผลปีศาจสายโซออนเท่านั้นเองจึงทำให้นะครับก็ได้เห็นนอร่างเกียร์สองนะครับที่ลูฟี่นั้นสามารถใช้ความเร็วนะครับในการโจมตีนะครับได้แบบพุ่ง speed สุดๆเลยหรือเกียร์สามนะครับใช้อวัยวะบางส่วนนะครับให้มันใหญ่นะครับเพื่อมุ่งเน้นในการโจมตีแล้วก็เกียร์สี่นะครับก็มีการดัดแปลงและกันนะครับแล้วแต่ศัตรูที่เจอนะครับร่างแทงแมนเบลแมนสเน็กแมนนะครับเจอศัตรูรูปแบบไหนก็มีการปรับเปลี่ยนแล้วก็ร่างเกียร์ห้านะครับเป็นร่างที่ทำให้ลูฟี่นั้นเป็นสิ่งมีชีวิตละกันที่มันขบขันมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันทำแต่สิ่งแต่ละอย่างนั้นเหนือจินตนาการไปหมดเลยซึ่งเราก็ได้เห็นแล้วนะครับพอเป็นร่างเกียร์ห้าปั๊บนะครับทุกสิ่งของลูฟี่นั้นมันถูก boost up ไปนะครับในระดับสูงหมดเลยด้วยซ้ำนะครับเนี่ยแหละมันก็คือเป็นความสามารถของเทพนิกาด้านกายภาพและการเรื่องความสามารถพลังการโจมตีที่มันโหดนะครับลำดับต้นๆของเรื่องผมคงไม่พูดเยอะนะณจุดนี้นะครับเพราะทุกคนนั้นก็คงจะรู้อยู่แล้วนะว่าไอ้พลังผลปีศาจนี้มันโหดมากน้อยมากแค่ไหนแต่นะครับความเป็นเทพนิกาของลูฟี่นั้นดูเหมือนว่านะครับมันจะมีดีนะครับมากกว่าที่พวกเราคิดสิ่งหนึ่งนะครับที่ทำให้พลังผลปีศาจนี้นะครับมันดู step up ไปนะครับหรือว่าดูเหนือไปกว่าพลังผลปีศาจอื่นนะครับเป็นเพราะว่าพลังผลปีศาจนี้มันเป็นพลังผลปีศาจนะครับที่เป็นเชิงในแง่สัญลักษณ์ด้วยก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นเลยนะครับว่าเทพนิกาของลูฟี่ในตอนนี้เป็นเทพแห่งการปลดปล่อยนะครับของเหล่าทาสนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมันเป็นเพียงแค่ตำนานเท่านั้นว่าเออเดี๋ยวเทพนิกาเนี่ยจะมาปลดปล่อยเรานะจากการเป็นทาสนะครับจากการที่ถูกจับกุมซึ่งมันก็เป็นเชิงในแง่สัญลักษณ์แต่ปัจจุบันนี้พอลูฟี่เป็นเทพนิกาอย่างที่เราเห็นเท่ากับว่าผู้คนที่เป็นทาสนั้นเนี่ยก็ต่างต้องมีกำลังใจเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับว่าเดี๋ยวเทพนิกาต้องมาปลดปล่อยเราสักวันหนึ่งเพราะว่ามันมีตัวตนจริงๆนะครับจึงทำให้นะครับมันก็เป็นแง่หนึ่งที่ทำให้ผู้คนนั้นต่างอยากมีชีวิตอยู่ผู้คนนั้นนะครับถ้าได้เทพนิกะมาช่วยเหลือก็อยากจะสนับสนุนนะครับในตัวของเทพนิกะนะครับจึงทำให้ผมว่าอีเวนต์หนึ่งที่น่าจะเป็นอีเวนต์ที่สำคัญที่เรานั้นน่าจะได้เห็นแน่นอนในอนาคตนะครับไม่ใกล้ไม่ไกลนี้ก็คือการที่ลูฟี่นั้นบุกไปที่แมรี่จัวนะครับและไปช่วยพวกทาสนี่แหละที่ถูกนะครับเผ่ามังกรฟ้าจับกุมอยู่เปรียบเสมือนนะครับตอนที่คุมะโดนนะตอน feeling แบบนั้นเลยนะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับมันก็เหมือนเป็นสิ่งหนึ่งละกันนะครับที่เราเห็นได้ชัดเจนว่า ความสามารถนะครับของสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่านิกาของลูฟี่ในตอนเนี้ยเออมันก็ยิ่งใหญ่จริงๆนะเพราะว่านะครับในท้ายที่สุดแล้วเป็นแรงบันดาลใจและการให้ผู้คนนั้นยังอยากมีชีวิตอยู่ยังอยากจะรอดชีวิตได้หรือนะครับจากเหตุการณ์ที่เรารู้นะครับว่าเหตุการณ์น้ำท่วมโลกนั่นแหละครับซึ่งในท้ายที่สุดนะครับอีกไม่นานหรอกนะครับชาวโลกก็ต้องรู้นะครับว่าอาวุธโบราณเนี่ยในปัจจุบันนี้นะครับที่ยิงกันตุ้มตุ้มตุ้มอยู่เนี่ยอยู่ในมือนะครับของฝั่งรัฐบาลโลกหนึ่งชิ้นและนะครับท่านอิมนั้นก็เรียกได้ว่ายิงอย่างเมามันเลยเนาะทำให้น้ำทะเลนั้นหนุนสูงขึ้นนะครับยังก็แล้วแต่เดี๋ยวทั้งโลกก็ต้องรับรู้เมื่อถึงแบบนั้นจริงๆแล้วนะครับผู้คนนั้นก็ต้องการกำลังใจแหละว่าเฮ้ยถ้าแบบว่าจะสู้กับฝั่งรัฐบาลโลกจะสู้ยังไงมันก็ต้องมีแกนหลักในการเป็นผู้นำสักคนหนึ่งที่เป็นแกนหลักในการต่อสู้นะครับโอเคแน่นอนก่อนหน้านี้ผมเริ่มเข้าใจนะว่าทำไมดราก้อนนะครับที่เป็นหัวหน้าคณะปฏิวัติเป็นพ่อของลูฟี่ถึงก่อตั้งคณะปฏิวัติมานะครับแล้วก็หันหลังให้กับฝั่งนะครับรัฐบาลโลกนะครับโดยการไม่เป็นและทหารรงทหารเรือมันก็ด้วยเหตุผลนี้นี่แหละครับว่าเออมันเป็นสิ่งหนึ่งที่เขานั้นต้องทำก็คือปลุกกำลังใจผู้คนซึ่งผมก็ทำคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วนะไปดูเต็มๆได้นะเกี่ยวกับกองทัพคณะปฏิวัติแต่ก็นั่นแหละครับมันอาจจะยัง Impact ไม่เพียงพอนะครับคือมัน Impact ระดับหนึ่งแล้วกันนะครับกองทัพคณะปฏิวัติมันก็มีเบสพื้นฐานและการ เอฟ ซี ของพวกเขานะครับที่จะช่วยเหลือกองทัพคณะปฏิวัติแต่นะครับในแง่มุมของลูฟี่ที่เป็นเทพนิกานะครับลูฟี่นั้นเหมือนกับเป็นสัญลักษณ์พระเจ้าละกันนะครับของพวกทาสเมื่อนะครับพวกทาสหรือผู้คนนั้นต้องการกำลังใจหรือต้องการจะต่อสู้ก็มีลูฟี่นั้นเหมือนเป็นหอกในการเป็นผู้นำจึงทำให้ถ้าลูฟี่ไปต่อสู้นะครับเชื่อว่ามันจะมีหลายคนเนี่ยพร้อมจะไปต่อสู้กับลูฟี่และอย่างที่เราเห็นเลยแหละครับว่าตอนนี้สถานะของลูฟี่นั้นก็เปรียบเสมือนเป็นพระเจ้านะครับของเหล่าคนยักษ์ที่เอลบาฟแล้วเป็นเพราะว่าดอลลี่กับโลกี้ก็พูดเองเลยแหละครับว่าลูฟี่นั้นลักษณะคล้ายคลึงนะครับกับเทพเจ้าของพวกเขาเสียเหลือเกินซึ่งอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจเราก็ต้องไปหาคำตอบต่อนะครับที่เอลบาฟนะครับว่าทำไมกันมันเป็นอย่างนั้นนะครับจอยบอยคนเก่านั้นเคยไปทำอะไรนะครับให้กับเผ่าคนยักษ์หรือเปล่าถึงทำให้นะครับเทพนิกานั้นก็ไปสร้างชื่อกระฉ่อนที่นั่นด้วยคือถ้าทุกคนนั้นลองสังเกตดูนะครับตั้งแต่ผมว่าตั้งแต่เกาะมนุษย์เงือกเลยแล้วกันเนาะอาจารย์โอดานั้นพยายามปูนะครับให้ลูฟี่นั้นเนี่ยเปรียบเสมือนนะครับเป็นบุคคลหนึ่งละกันที่ผู้คนนั้นจะต้องหวังพึ่งเขาได้นะครับตอนไปนะครับที่เกาะมนุษย์เงือกก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าพวกมนุษย์เงือกเนี่ยก็เหมือนสิ้นหวังแล้วนะครับจากการที่ราชินีโอโตฮิเมะนั้นนะครับพยายามชักจูงผู้คนละกันบอกว่าเฮ้ยเชื่อเลยนะครับว่ามนุษย์เงือกนั้นสามารถอยู่กับมนุษย์ได้ซึ่งในท้ายที่สุดแล้วราชินีโอโตฮิเมะนั้นก็ต้องเสียชีวิตลงไปนะครับมันเลยทำให้นะครับพวกมนุษย์เงือกนั้นหรือใครก็แล้วแต่ต่างสิ้นหวังไปหมดแล้วนะครับว่าพวกเขานั้นจะสามารถอยู่กับมนุษย์ปกติได้แต่พอการปรากฏตัวขึ้นของลูฟี่เราเห็นได้ชัดเจนเลยว่านะครับในตอนนั้นถึงแม้ผู้คนจะไม่รู้ว่าลูฟี่นั้นเป็นเทพนิกาแต่เขานั้นก็มีพลังงานบางสิ่งบางอย่างนะครับก็คือมีพลังบางอย่างนี่แหละที่สามารถทำให้ผู้คนนั้นเชื่อมั่นในตัวของเขาได้หรือหลังจากนั้นจะเห็นว่าไปนะครับทุกที่เลยไม่ว่าจะเป็นนะครับเดดโรซ่านะครับหรือวาโนะอะไรก็แล้วแต่ลูฟี่นั้นนะครับสามารถสร้างนะครับแรงใจและการให้ผู้คนนั้นมาร่วมในการต่อสู้กับเขาได้ซึ่งไอเนี้ยผมว่ามันเป็นพลังที่โคตรยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกวันพีซไปแล้วนะคือในแง่กายภาพพลังโอเคทุกคนก็รู้แหละครับว่ามันอาจจะมีพลังผลปีศาจอื่นนะที่มีความสามารถนะครับระดับใกล้เคียงกับลูฟี่หรืออาจจะเหนือกว่าก็ได้ใครจะไปรู้แต่ไอแง่นะครับที่สามารถสร้างกำลังใจปลุกกำลังใจผู้คนนั้นเข้าร่วมในการต่อสู้ได้ผมว่า มันไม่มีความสามารถพลังผลปีศาจไหนสามารถทำได้ขนาดนี้โอเคหลายคนจะมองว่าก็ลูฟี่ไงก็เป็นเพราะลูฟี่นิสัยของลูฟี่มันสามารถสร้างแรงจูงใจกับคนได้แต่นะครับมันก็เป็นเพราะพลังผลปีศาจนิกาด้วยนะครับอย่างน้อยๆนิกานั้นก็เหมือนกับว่าเป็นสัญลักษณ์ของพระเจ้าและกันของเหล่าทาสนะครับและพวกเอลบาฟนี่แหละเป็นสิ่งหนึ่งที่บ่งบอกชัดเจนว่ามันเป็นสองสิ่งที่เข้ารวมกันนะครับและเมื่อรวมกับลูฟี่แล้วจึงทำให้ความสามารถพลังผลปีศาจนี้นะครับกลายเป็นพลังผลปีศาจในตำนานพลังผลปีศาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกวันพีซอยู่ที่ว่านะครับเมื่อในตอนเนี้ยโลกทั้งใบนั้นได้รับรู้ความจริงแล้วนะครับกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับเหลือไอ้เรื่องตระกูลดีอีกนะผมว่าถ้ามีการเปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องตระกูลดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นบางทีแล้วอาจจะเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่ทำให้นะครับผู้คนนั้นเออก็ต่างนะครับเชื่อมั่นในตัวของลูฟี่และจะทำให้นะครับสิ่งที่เขาจะทำต่อในอนาคตนั้นทำได้สำเร็จอย่างน้อยๆเรารู้อยู่แล้วแหละครับว่าในมหาสงครามครั้งสุดท้ายมันต้องเกิดขึ้นและเป็นมหาสงครามที่จบสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่นะครับได้มีการบอกแล้วครับว่าสงครามมันเกิดขึ้นเมื่อเก้าร้อยปีก่อนแปดร้อยปีก่อนแต่ปรากฏว่าสงครามนั้นยังไม่จบมันรอวันจบในวันนี้นะครับโดยการที่รอให้จอยบอยคนใหม่นั้นปรากฏตัวขึ้นคือลูฟี่นั่นเองและเมื่อลูฟี่ปรากฏตัวขึ้นนะครับในตอนเนี้ยมันก็คือเป็นสิ่งหนึ่งเลยละกันที่จะต้องนะครับรวบรวมนะครับไม่ว่าจะเป็นเผ่าพันธุ์ไหนอะไรก็แล้วแต่นะครับเผลอๆนะครับโจรสลัดบางคนที่อาจจะเคยเป็นศัตรูกับลูฟี่อาจจะต้องร่วมมือกับลูฟี่เลยด้วยซ้ำนะครับเพื่อทำสิ่งสิ่งนี้ให้สำเร็จมันเหมือนเป็นสถานการณ์นะครับที่ต้องเชื่อมั่นนะครับและในท้ายที่สุดหากมันสำเร็จแล้วจริงๆลูฟี่นั้นก็จะได้รับการยอมรับนะครับจากคนทั้งโลกว่านี่ก็คือราชาโจรสลัดตัวจริงนะครับซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่มันต้องเป็นให้ได้เลยนะเพราะอย่างเห็นได้ชัดเจนว่าโรเจอร์ก่อนหน้าเนี่ยเราเห็นว่าโรเจอร์เป็นราชาโจรสลัดโดยเขาเป็นราชาโจรสลัดที่เราเห็นได้ชัดเลยว่านะครับผู้คนนั้นก็ต่างยอมรับในตัวของโรเจอร์นะว่าโรเจอร์คือราชาโจรสลัดซึ่งสิ่งที่ลูฟี่จะทำต่อในอนาคตนั้นเขาจะต้องทำให้ได้ให้ผู้คนยอมรับในตัวของเขาเอาจริงผมว่ามันจะมีฉากหนึ่งละกันเนาะที่ทางด้านของลูจินั้นไม่ยอมรับในตัวของลูฟี่ในฐานะจักรพรรดิโอเคมันอาจจะแตกต่างกันเป็นราชาโจรสลัดแต่ผมว่าเหมือนเป็นการหยอดมาและแน่นอนว่าในอนาคตถ้ามีคนยอมรับในตัวของลูฟี่อาจจะมีฉากที่ลูจินั้นยอมรับในตัวของลูฟี่ในฐานะราชาโจรสลัดเหมือนเป็นสิ่งที่อาจารย์โอดะพยายามหยอดเอาไว้นะครับว่าเออลูฟี่ในฐานะเทพนิกานั้นมันต้องทำไม่ได้ไปให้ถึงนะครับในฐานะที่ยอมรับและกันบุคคลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกวันพีซและมันจะยิ่งใหญ่ไปกว่านะครับราชาโจรสลัดคนเดิมอย่างโกดีโรเจอร์เลยด้วยซ้ำมันควรจะยิ่งใหญ่ที่สุดนั่นแหละนะครับในหน้าประวัติศาสตร์นะครับว่าจะเป็นนะครับเหนือไปกว่าโรเจอร์หรือแม้กระทั่งจอยบอยและทุกคนคิดว่าไงกันบ้างครับคิดว่าพลังผลปีศาจเทพนิกาในตำนานของลูฟี่นั้นควรถูกนับนะครับให้เป็นพลังผลปีศาจนะครับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับในโลกวันพีซนะครับในหน้าประวัติศาสตร์เลยหรือเปล่าก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไปด้วยละกันนะครับหรือนะครับถ้าคุณนั้นนะครับอยากให้ผมทำเกี่ยวกับอะไรคอมเมนต์มาได้เลยเดี๋ยวจะทำเกี่ยวกับจัดอันดับนะครับแล้วก็ข้อมูลตัวละครด้วยทุกคนได้รับชมนะครับเดี๋ยวหยอดแน่ในอาทิตย์นี้คือก่อนหน้านี้ก็มีทำมาแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องดาบเรื่องอะไรนะครับก็ฝากไว้ด้วยสำหรับวันนี้คงต้องไปจริงๆแล้วขอขอบพระคุณครับ